อยู่ไหนอะ
ลาน ขวามือ
ลานกว้างพี่โบไปลานกว้างกัน
ต่อยไหนอ่ะ
ทิศ
มึงไม่ต้องพูด
ฮะ
เอามอมเอา LM สตอไปส่งราคา
ที่ไหนนะ พูดใหม่
ลานกว้างลานกว้าง
ลานกว้างขวามือวิ่งมาเลยจับคู่เลยครับ
โอ้เอาวะเนี่ย
โอ้แบบ เอาดิ สิ
มาเราจะบอกกันหน่อยก็ได้ปะ ไปเลย
ทำไมคนเยอะจังวะไอ้เหี้ย
มาเถอะมาเถอะตามพี่มาพี่ชุดดำมา
โอ้โห คนอย่างเยอะ
จับ
เหมือนไปกระทืบใคร
ยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ยจับคู่เลยตรงเนี้ยตรงชายหาดจับคู่เลยครับคู่ใครคู่ใครอะหาเลย
ไหนวะ
เรียงตามเลขเลยก็ได้นะ คู่หนึ่งคู่สองคู่สาม
ยกมือละ
ไอออกอยู่ไหน
คู่หนึ่งมานี่ คู่หนึ่งมายืนตรงพี่ ไอออกกับโก้มานี่ตรงพี่เห็น
กำลังเดินไปพี่ไกลๆเลย
คนไหนอ่ะ นี่เหรอไอผมม่วงนี่วะ
ไปเลยออกจากไหนออกมายัง
โอ้คู่ใครวะทำไม
คู่สอง พันแล้วก็ทีมมานี่ตรงพี่เห็นปะ อ่ะยืนคู่เลยครับยืนคู่กันเลย
เชิญเข้าได้ยังอ่ะ
อีธานแล้วก็ไลท์ตรงนี้เลย ตรงที่ยกมือ
อีธานมา
ยืนคู่กันเลยยืน
ไลท์นี่ใส่หัวและคูณเหรอ
ใช่ครับ
แล้วโก้กับออกมานี่มาตรงพี่ยืนมานี่ ต่อแถวต่อแถวพี่หน่อยต่อแถว
พี่อยู่ไหนวะ
เนี่ยยกมืออยู่เนี่ย ต่อแถวต่อแถวพี่หน่อยต่อแถวพี่หน่อยปะ
ไหนอ่ะ รวมไหนกันนะ
นี่ต่อ
โก้
ต่อหลังพี่ต่อหลังพี่ต่อหลังพี่เห็นไหมชุดดำเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่นั่นที่ผมต่อยกับใครวะ
ชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยต่อแถวชิดกันหน่อย ต่อแถวต่อแถวตอนต่อแถวตอนอ่ะแถวตอนหรือแถวคู่ก็ได้คู่ดีกว่าอ่ะหน้ากระดานคู่ไปหน้ากระดานคู่ให้หน้าคนไหน
แถวตอนก็ได้อะแถวตอนหน้ากระดานอะ
อะไรอ่ะนี่
ผมซ้อมต่อยเหรอพี่
อะไรนะ
ซ้อมต่อยเหรอพี่
คัดคนครับ
อ๋อ
ชิดๆกันหน่อยเราเอาคู่สองชิดตรงนี้หน่อยมาเตอร์ขยับหน่อยครับ อ่ะไป คู่สามครับ ไนโตกับซันนี่
คู่สี่
คู่ผิดคู่สี่มานี่เลยตรงพี่เลย ยืนตรงนี้เลยตรงที่พี่ยืนอ่ะ แล้วก็น้องไก่ครับกับ ใครเอ่ย การมาตรงพี่เลย ไก่ครับการ ไอ้น้องตัวผู้หญิงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตัวกลับเป็นผู้ชาย X1
ได้
X1 ไอริสตรงนี้เลยครับ
โยมอยู่ไหนอยู่ตรงไหน
ลานกว้างครับขวามือไอออกมาขวามือต่อ X1 ยืนไว้แล้วก็ AI กับ นรสิงห์AI ยังไม่อยู่นรสิงห์จะรออยู่นี่ครับนี่พี่ยืน
ไหนพี่อ่ะ
นี่พี่ยกมืออยู่นี่ชุดดำ
ลานกว้างขวามือเหรอ
แล้วก็
ทะเลทรายเหรอ
กันไอ้
อยู่ตรงชายหาดครับ
การ กายหรือกันนะเจอกับไอ้นะ
เห็นแล้ว
มาตรงนี้อยู่ตรงนั้นแล้วก็คู่กับหยก หยกอยู่ไหน ยกมือหน่อยหยก
พี่โกพี่
หยก
นั่นเราวิ่งมาอยู่นะ
พี่โกพี่
โอเคหยกมาต่อตรงนี้ตรงที่พี่ยกมือ
ต้องผมที่พันใส่อยู่มันมีในประเทศไหม
แล้วก็คู่สุดท้ายไอโบกับไอ้นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
สิงหาพี่
ฮะ
สิงหา
ลืมไปสิงหา
หากับกาย
สิงหากับกายนี่ กายอยู่ไหนกายยกมือ นั่นแหละครับพูดกันเลยยืนชิดๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อยห่างๆกัน
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอแล้วเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตัวฉัน โอ้ยโอ้ย
คืออันเนี้ยคือพี่จะบอกก่อนว่าคัดตรงเนี้ยคือเราจะคัดไว้เล่น story บวกกับ คัดต่อยด้วยต่อยในที่นี้คือจะเอาไปต่อยอย่างเช่น มี รายการแข่งต่อยพี่ก็จะลง แล้วก็เรื่อง e-sport เรื่อง e-sport พี่คิดว่าในเมืองหลักเราอ่ะพี่ว่ามันน่าจะมี ได้ยินพี่ปะ เรื่อง e-sport พี่คิดว่ามันมี แน่นอนครับ แต่ผมก็ต้องคัดทีม e ต้อง ฮัลโหลแค่คุณมาซ้อมบ่อยๆครับทีม e-sport อ่ะคุณอาจจะได้เป็นตัวจริงก็ได้ครับเข้าแบบว่าเอาให้เล่นที่คุณแบบว่า โอเคครับ ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะใจเย็นเย็ดใจเย็นเย็ด ไปแทงกันดิ
แล้วเริ่มต้นแทงเอ้ยไม่ใช่แทงเลยเริ่มต้นนี่คือต่อยทีละกี่คู่
น่าจะต่อยกันหมดเลยครับหรือจะต่อยกันหมดเลยปะล่ะเอาไง
ทหารทำความเคารพ
ต่อยเลยก็ได้มั้ง
เดียวสองคู่พี่เชื่อผม
พี่ขอทีละ3คู่แล้วกันก็ได้เร็ว
ทหารทำความเคารพเร็ว ไอ้หยามเร็วสั่งรุ่นน้องหน่อย
หัวชมพูปะ
กูโดนต่อย แม่งไม่มีใครเอากูสักบาทดูไอ้เหี้ยดู
พออย่างนั้นพี่ขอคู่1 2 3มานี่แหละ1 2 3มานี่เลย น่าจะพร้อมเนาะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็ต้อง
มึง warm กันยังถามกัน warm กันยังพี่
ไม่ได้ warm เลยไม่ได้ warm เลย
กูให้ warm กับคู่ที่มึงต่อยอ่ะตานึงแล้วมึงก็ต่อยเลย
พี่ให้ตอนเนี้ย
พี่ให้ถึง20อ่ะพี่ให้ถึง20อ่ะ
เอางั้นพี่
2 ทุ่ม 20
คู่1 2 3คือ คุณจับคู่เลยนะเพื่อนที่ยังไม่ได้เขาไม่ได้ต่อยน่ะ warm กับใครก็ได้ครับน่ะไปน่ะ หาเลย1 2 3ไปหาคู่เพื่อนเลยครับหาคู่ไม่ใช่คู่ตัวเองนะไปเลยนะ
พี่โบมาดิพี่โบมาดิ
โบขอยืม
ไป ใครตึงที่สุดขอหน่อยดิ
มาดิไอ้ม่วงไอ้ม่วงมาดิ
ต่อยไอริส
ต่อยอะไรก็ได้เนี่ย
มาไอ้มึงไปไหนล่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้พาน
พี่ให้เวลาถึง20 นาทีนะโอเคป่ะ วอร์มมือนะครับ
โอ้ทำไมมันดูยูเยียตัวเตี้ยจังวะไอ้เหี้ยแก๊งเราอ่ะ
มาลิสมา
หัวชมพูนี่หัวชมพูใครหัวแป๊ดอ่ะ
ไม่ครับ
ไอ้ม่วงมาดิม่วงมึงจะ ทำอะไรอ่ะ
แพ้แน่ วันนี้แพ้แน่
เราเวลาเราต่อยเราพูดคุยในเมืองเลยครับคุณจะต่อยกับใครเดินผ่านในเมืองเลยเราใช้ในฤทธิ์ในการแบบว่าเราฟังพี่อย่างเดียวเนาะ
ไม่รู้
ฮะ อะไรวะ ว่า ไม่ได้มา
โอ้โห
ตอนกูต่อยไก่ม่วงกูทำแบบนี้ได้ก็ดีดีทานเนาะ
ไอริสโกวาร์ปอ่ะ
ฮะ
โกวาร์ปไหม
ไม่วาร์ปค่ะ
ไม่วาร์ปใช่ปะ
อันนี้คลาสสิกกับกอแตกพี่โอ
เล่นได้หมดเลย
เล่นได้หมดแต่ทุกเทคนิคที่มึงมีอ่ะ อร่อย เปรี้ยวปากว่ะ อยากมีนิโคตินกระแทกปาก ไอ้เจ้อีธานโทรมาโทรปลุกกูก็แบบโทรปลุกเรื่องอะไรที่มันแบบ อย่างอื่นก็ได้ไอ้เชี่ยโทรมาเอา LM Storm ซองหนึ่งครับส่งที่เดี๋ยวผมส่ง location ไปให้
หาทำ
อ๋อแพ้แน่วันนี้แพ้แน่
หนูต่อยไม่ออกเนี่ย
ครับนะซัน มาแล้วมาแล้ว
มันต่อยกันเลยไม่ได้หรอพี่ต่อยเป็นคู่แรกเลยไม่ได้หรอผมบอก กูจะได้ไปอาบน้
โอ้ วับ เปลี่ยนไปก่อนลอยฟ้าได้ไหม
ำยัง
ตรงนี้มันก็ไม่หน่วงนะคนมันน้อยนะตรงเนี้ยน้อยมากเลยนะไม่เดี๋ยวพวกเรานะ
ไม่รู้ว่าผม60 เฟรมอยู่
น้อยมาก
ล็อกวีซิงไว้เปล่า
ตอนต่อยแยกไปห้องคนเดียวได้ปะ
ได้
ปิดหูได้เลยครับ
ต้องการสมาธิอะ
สามารถปิดหูได้เลยครับต่อยปิดเราปิดหูเลยครับคู่ต่อยคือปิดหูเลย
แพ้แน่แพ้แน่ ไอ้เหี้ยถ้า stream ต่อยเนี่ยแพ้แน่
อะไรนะ เสียงกระตุกอ่ะ
จะเลิก stream ไหม เลิก stream เราไปอัดคลิป
ก่อนได้แก่โบยแก่โบย
น่าจะ ดีกว่า แต่ยังไม่น่าไหว
เฮ้ยเช่นนี่ปากดีนะไอ้สัตว์
ต่อยไหมล่ะ
กูทำได้แล้วแต่มันไม่ตีทุกรอบไอ้แค่นี้
แล้วมันทำได้ตรงไหนทำได้แต่ไม่ติด
เอ้าก็มันต่อยไม่ติดกูจะไปรู้ไหมเนี่ยคีย์บอร์ดกูเป็นเหี้ยอะไร
แล้วมันทำได้ไหมสรุป
เฮ้ยเหี้ยทำไม่ได้ก็คือไม่ได้
จ้ะ บอก
มันไม่ได้เป็นที่คีย์บอร์ดเว้ย ตอนนั้นมึงเปลี่ยนเมาส์ก็ตอนนั้นก็ต่อยไม่ติด อยู่ที่กดไม่ได้อยู่ที่ อุปกรณ์เลย
กดและเซอ่ะ
แต่คีย์บอร์ดพี่ไม่ดีจริงๆเว้ย กูต้องหยอด กูต้องหยอดอันเนี้ยหยอดไอ้น้ำไอ้นั้นน้ำมันที่มันเอาไว้
มันหล่อลื่น
เครื่องยนต์น้ำมันใส่เครื่องยนต์อะที่ทำแบบว่า ไอ้เหี้ยอะไรนะ
ตอนนั้นเอของหยำก็เบิร์นหยำก็ใส่
แต่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีอะ
โอ้แพ้ยับเลย
ไม่เหรอพี่โก้ไม่ได้อยู่สายเดียวกับไอริสอยู่คนละสาย
แพ้ยับเลย
บอกแล้วให้ซ้อม
หนูเพิ่งตื่นเอง
ต่อยที่ทรายมัน ไม่ถนัดจริง
มันเหมือนกันแหละ เราจะไปต่อยโล่งๆก็ได้นะไม่ว่านะครับ
ประเทศนี้กดแตกไงฮะติดก่อนไม่เป็นอ่ะ
ฮะ
ประเทศนี้กดแตก
ไม่เหมือนซาเวทครับ ก็แตกคลาสสิกอันเนี้ย คือใครต่อคอแตก
มันไม่ออก
ไปเกาะแตกคลาสสิกได้นะบอกให้ผมบอกเลยว่า ก็แค่นั้นครับเกาะแตกคลาสสิกอะ
แต่มันไม่ติดเลย
โอ้ทำ
มันติดแต่มันต่อยไม่โดนเลย
คลาสสิกอ่ะก็แตกอ่ะ
ทำได้นะแต่จังหวะมันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยมีจังหวะ
เลิกกับโปรดีไหมเลิกกับโปรดีไหม แต่แพ้ลิสน่ะดูดีทุกคน
ให้อีก5 นาทีเด้อ
แรงนะ
เราก่อแต่ไปเป็นก่อแต่เอายับไปไหนเด็กเหี้ย
อะไรพี่
กูเห็นไหมครับ
ไม่เป็น แค่ฟุก
ลองบอกฟุก
อ๋อเห็นไหมไม่ได้ชนะอะไรสักก่อนเอง
อีกตาเดียวพอแล้วพี่บอกวอร์มพอแล้วเดี๋ยวมึง
อ๋อ
ไม่ไหว กูไม่ต่อยกูจะลงอันดับสุดท้ายเนาะ
แม่งทำไมชอบมีคนมาแย่งอันดับพัน
เออพี่ใช้
อันดับสุดท้ายอ่ะ
ใช้หมัดเอ็นได้ปะ
เพื่อน
หมัดเอ็นจะได้ปะ
พี่ยามเดี๋ยวอีกรอบนึง
ถ้าบัตรเอ็นชนะก็ตามนั้นแหละ
เอ้ย
อิงจะไปบัฟใครวะพี่ฮะ
มีชัยมีได้ชัยมากกว่าครึ่งกูบอกเลย
อิงจะไปบัฟใครวะพี่
กันเองสุดท้ายด่ากันเองนะกูบอกให้กันเอง
อย่าเดี๋ยวก็แตกอะไอ้เหี้ย
หยอกหยอกไม่ใช่หรอก
พักไว้ใช่ป่ะไอ้จาน
พี่เจ้าอีกเหรอ
ไม่พักก็คือพักเนาะ
มา
รักก็คือรัก
ทำไมไม่สิ่งกูตายแปลงเหรอ
เออ
เออตามนั้นแหละ
ว่ามันต่อยไปได้อะไรวะ
เป็นเพื่อนเพื่อน
หงุดหงิดละเดี๋ยวปิดโกโปรแป๊บ
พี่ออม ยำถ้าเอ้ยเดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้สั่งต่อยก็ได้
ถ้าอย่างเราพูดเลย